สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องเกษตรพันธุ์ใหม่สิมารีวิวดอกไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ดอกไม้ชนิดนี้มีชื่อว่า ดาวกระจายไต้หวันนะครับ ดาวกระจายไต้หวันนะครับ ดาวกระจายไต้หวันนี่เป็นพืชล้มลุกนะครับ เป็นไม้ดอกชนิดหนึ่ง คล้ายๆกับดาวกระจายพันธุ์ที่เป็นสีเหลืองนะครับ ดาวกระจายไต้หวันนี่เป็นพืชที่ทนต่อความแห้งแล้งนะครับ เป็นดอกออกดอกตลอดปีนะครับ ดอกจะมีสีขาว ใบของดาวกระจายไต้หวัน เป็นใบสีเขียว เป็นแฉกนะครับ อันนี้เป็นสวนของผมเองนะครับ สวยงามมากนะครับ ดาวกระจายไต้หวัน ผมไปเที่ยวเขาค้อนะครับ มีโอกาสได้ไปเที่ยวเขาค้อ ก็เลยได้หาเมล็ดพันธุ์มานะครับ อยู่ทางเขาค้อสิหลาย ได้เมล็ดพันธุ์มาก็เลยเอามาปลูกไว้เป็นต้นพันธุ์นะครับ เอาไปมาก็เลยหลายนะครับ ให้ความสวยงามกับสวนนะครับ จะปลูกทำเป็นรั้วก็ได้นะครับ ผมปลูกไว้ขอบ เฮ็ดเป็นรั้วอยู่ในสวนนะครับ สวยงามมากนะครับ ดอกเต็มต้นเลย ดาวกระจายไต้หวัน สนใจเอาไปปลูกได้นะครับ ติดต่อมาที่ผมก็ได้นะครับ จะได้เป็นแนวรั้วนะครับ แนวรั้ว ให้ความสวยงามไปอีกแบบนะครับ ดาวกระจายฝรั่ง เย็นสบายตาดีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ฝากติดตาม กดติดตาม กด Subscribe ให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปเกี่ยวกับพืชพันธุ์ ดอกไม้ เพื่อเป็นแรงใจให้ผู้ทำคลิปนะครับ ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ